คือปอยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเขาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตไม่ได้รู้หรอกว่าโตขึ้นแล้วอยากเป็นหมออยากเป็นครูหรืออยากเป็นแบบว่าสถาปนิกอะไรเราก็แค่อยากจะเรียนในมหาวิทยาลัยดีๆ เจอกลุ่มเพื่อนดีๆแต่พอมาเจอ HUBBA สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราชอบและทำมันได้ดีแล้วอยากที่จะทำ มันให้ดีต่อไป บ้าน HUBBA เองด้วยบรรยากาศมันแบบไม่ใช่แบบตึกสูงๆอย่างที่เราเคยฝันไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเรียนจบแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงานในออฟฟิศแบบว่าองค์กรใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยพอมาตรงนี้แล้วมันแบบรู้สึกแบบ แตกต่างไม่รู้อ่ะมันดึงดูดอะที่แบบอยากให้เราเข้ามาลองตรงเนี้ย นอกเหนือจากสถานที่ก็จะเป็นในเรื่องของคนที่นี่ staff เองก็ดีหรือว่าพี่ๆ founder เองก็ดีเขาเป็นคนรุ่นใหม่ ไฟแรงแล้วเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจของเขาที่ทำให้ HUBBA เนี่ยมันแบบ เกิดขึ้นเป็น Coworking Space สำหรับทุกคนเนี่ยเราสัมผัสได้ตรงนั้นเราก็เลยอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้น ภาษาอังกฤษอย่างแรกเลยที่แบบว่ากลัวมากเพราะว่า สมาชิกที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติหมดเลยในช่วงแรกๆเพราะว่าเขาค่อนข้างจะคุ้นชินกับไอเดียของ Coworking Space การทำงานโดยแบบแชร์พื้นที่ร่วมกันอะไรเงี้ยเราก็กังวลในเรื่องของแบบทุกคนน่ะเขาแบบ เราสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนที่เก่งเขาเป็นคนที่มีอะไรอยู่ในนั้นเฮ้ยแต่เราล่ะเรายังไม่มีอะไรเลยเราเริ่มจากแบบศูนย์จริงๆหลังจากนั้นไม่นานอ่ะประมาณ1เดือนก็เริ่มปรับตัวได้เพราะว่าที่นี่มันคนทุกคนที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากเลยถึงว่าเอ้ยโรแรกแบบว่าที่เรามาทำตรงนี้ก็คือแอดมินก็จริงแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะต้องแบบว่าพาคนที่แบบเข้ามาดูสถานที่แบบ Space Tour อะไรประมาณเนี้ยพอมันได้ทำอันนี้ไปด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าเราได้ก้าว ผ่านแบบว่าสิ่งที่เรากลัวในตอนแรกการที่เราจะต้องพูดคุยกับคนใหม่ๆหรือว่าเรื่องของภาษาอังกฤษเองก็ดี สิ่งที่กำลังจะสร้างคือทำให้เขาอยากที่จะเป็นคนที่จะเริ่มไปรู้จักและเริ่มที่จะ connect กับ คนที่มาใหม่ๆเนี่ยเขาด้วยกันมากกว่า
The World Bank guys, but things like this happen when I'm developing a mobile application that collects people's device.
ถ้าเกิดมาที่นี่แล้วเราไม่รู้จักใครเลยมันมาที่นี่มันก็แบบว่า อาจจะไม่ได้อะไรกลับไปเท่าไหร่ อันเนี้ยมันถึงจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบอยากกลับมาอีก ก็เป็น Community Builder ก็คือเป็นคนที่แบบว่าคอยที่จะทำให้เกิดบรรยากาศดีๆใน HUBBA ให้คนที่มานั่งทำงานที่เนี่ยรู้สึกว่า เขามาครั้งแรกแล้วเขาอยากจะกลับมาอีกครั้งใช่ค่ะมันเป็นงานที่ค่อนข้างแบบว่าจะเป็นนามธรรมมากคือแบบเราไม่มีแบบแผนไม่มีอะไรที่มาบอกว่าสิ่งที่เราทำถูกหรือผิดเราก็ปรับกันไป แต่ก่อนค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองก็ค่อนข้างปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะแล้วค่อนข้างที่จำกัด เหมือนแบบความขีดความสามารถของตัวเองในระดับหนึ่งแต่มาที่เนี่ยมันทะลุทุกอย่างไปหมดเลยอะอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำอะไรที่กลัวแล้วคิดว่าแบบทำไม่ได้มาก่อน ก็ได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแบบมีพัฒนาการอยู่ตลอดอะไรเงี้ย HUBBA เองช่วงปีแรกเนี่ย ด้วยความที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็เลยง่ายกับเราด้วยแหละที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปกับ HUBBA เหมือนแบบว่าเหมือนเริ่มด้วยกันเราก็โตไปพร้อมกันประมาณนั้น ช่วงนี้ก็จะสนใจเรื่องของการวิ่งมาราธอนเป็นพิเศษ ชอบวิ่งแต่ก่อนไม่ชอบเลย มันสอนอะไรเยอะเหมือนกันณเวลาช่วงที่วิ่งมันแบบได้อยู่กับตัวเองได้คิด อะไรมากขึ้นแล้วก็ได้ข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองไปได้ในระดับหนึ่ง ก็ซ้อมกับเนี่ยแหละค่ะ มา member ที่ HUBBA เพราะฉะนั้นซ้อมก็คือแค่ว่าให้แบบว่าร่างกายมันไม่เจ็บจนเกินไปตอนที่แบบว่าเราไปวิ่งจริงแค่นั้นเอง ถ้าเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ชอบที่จะออกไปข้างนอกเจอคนใหม่ๆไปดูไอเดียใหม่ๆ หาที่บรรยากาศดีๆ เบียร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย มันใช่เพราะว่ามันทำให้แบบว่าคุยกันมากขึ้น HUBBA มันก็เป็นแบบ Startup อันหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นแบบว่าสร้างพลังในการเปลี่ยนแปลงให้กับคนอื่นๆเหมือนกันแต่ว่า อาจจะแบบว่าประสบปัญหาที่ว่าแบบกับที่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเข้าใจเวลามีผู้ใหญ่มาถามว่าอ้าวหนูทำงานอะไรอยู่หรออะไรเงี้ยมันก็ยากที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจเพราะว่าจริงๆปอยเรียนจบครูมาสอบ สอบเขาเรียกเราด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปที่บ้านเขาก็คงผิดหวังเหมือนกัน ด้วยกรอบหรืออะไรก็ไม่รู้นะที่มันเป็นมาตั้งแต่แบบไหนแล้วก็ไม่รู้ที่คนเราต้องแบบจบปริญญาตรีทำงานในบริษัทดีๆ บริษัทใหญ่ ๆ แต่ถามว่ามีความสุขกับตรงนั้นไหมก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มีความสุขโคตรเสี่ยงเลย โคตรเสี่ยงเลย เออเสี่ยงมากอะ เราไม่ใช่ออกมาแล้วเราทุกคนจะสำเร็จ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราจะทำให้เราได้เรียนรู้ เพราะว่าในมหาวิทยาลัยเราเรียนไปเราไม่เคยแบบทดลองจริง เราไม่รู้ว่าล้มแล้วมันเป็นยังไงเราจะลุกขึ้นมาได้ตัวเองได้ยังไงใช่ปะ พอแบบ มาถึงแบบสนามจริงแล้วอะถ้าคุณกล้าที่จะออกมาแล้วอะก็ต้องแบบ มีภูมิคุ้มกัน ที่เข้มแข็งหน่อยหนึ่งว่าแบบ ออกมาแล้วถ้าต้องเจอเรื่องที่แบบไม่คาดฝันน่ะก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ไว ถึงตอนนี้ความฝันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่เราค่อนข้างที่จะแบบมีเหมือนแบบจุดมุ่งหมายมากกว่า หมายว่ามันไม่ได้ผิดหรือมันไม่ได้แย่หรอกที่จะไม่มี แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราไม่มีฝันแล้วเราพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากสถานที่เดิมๆหรือว่า ออกมาเจออะไรที่แตกต่างอะ เราว่า มันจะช่วยให้เราเจอสิ่งที่เราฝันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราได้มีโอกาสทำอะไรที่แบบ แตกต่างออกไปจากเดิม